สวัสดีครับพบกับผมดอทนิสสันแชมเปี้ยนครับจากนิสสันบิดพีเคนะครับอย่างที่ได้ชมไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Navara นะครับตัว SL นะฮะราคาอยู่ที่ 609,000 บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่นะครับเครื่อง 2.5 นะ ได้มาแบบนี้เลยนะครับลูกค้าท่านนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับได้พร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะครับส่วนท่านใดที่สนใจนะครับตอนนี้ผมมีโปรเจกต์นะครับอยากจะทำชุดเครื่องเสียงนะแป๊บนึง พี่อุ๋ยขอโทรศัพท์หน่อย อยากจะให้ลูกค้าดูนะครับว่า เราอยากทำแบบไหนนะครับดาวเริ่มต้นแค่ 49,000 บาทนะผมอยากให้ ได้แบบนี้ประมาณนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหม นี่ เครื่องเสียงประมาณนี้ ชุดใหญ่นะหลอกลำโพง10 นิ้ว ตีตู้ให้เลยเป็นอีสานเลสซิ่งนะครับ อยากจัดให้มาก แบบนี้เลย นะครับดาวเริ่มต้นแค่ 49,000 นะหากใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้ตีตู้หลังให้เลยนะครับว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับ ผมอยากตีตู้อยากทำโปรเจกต์มากนะครับเนี่ยด้านหลังบ่อแคบเดี๋ยวเราจะใส่ตู้แบบเมื่อกี้ ใส่เข้าไปเลยลำโพงจัดให้เต็มนะครับดาวแค่ 49,000 จบแค่นี้ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับ 49,000 ได้ชุดแต่งนะครับตีตู้เข้าไปนะครับเราเปลี่ยนล้อแม็กให้อีก1ชุดนะเป็นล้อแม็กลายอะไรก็ได้ขอบ 18 นะครับยาง 25/50 นะครับยางไรซิ่งนะเราจัดให้ ท่านใดสนใจนะครับก็เข้ามาติดต่อผมนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้เลยแบบนี้นะครับออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะครับส่งมอบรถถึงหน้าบ้านทั่วประเทศนะครับไม่ต้องกังวลว่าเราอยู่กรุงเทพแล้วจะออกรถได้ไหมออกได้นะครับเราส่งให้ทั่วประเทศนะครับด้านในนะเดี๋ยวผมพามาดูด้านในนิดนึงตัวนี้จะเป็น นาวาร่าตัว King Cab นะครับตัวเตี้ยนะฮะแต่ถามว่าเตี้ยไหมก็ไม่เตี้ยนะ ได้อยู่ออกจะเป็นทรงยีราฟแคะนะครับภายในนะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 speed นะครับพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับพร้อมนี่เขามีหน้าจอให้ด้วยนะครับ8 นิ้ว 7 นิ้วนะครับ จัดให้เลยนะแอร์แบ็กคู่นะครับเบรก ABS พร้อมเสริมแรงเบรกและกระจายแรงเบรกให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้ 609,000 ครบๆนะผ่อนเดือนละนะครับดาว 49,000 นะครับพร้อมชุดแต่งแบบที่ผมบอกไปเนี่ยผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะผ่อนเดือนละประมาณไม่เกิน 9,500 นะครับรวมประกันคุ้มครองสินเชื่อแล้วนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางไฟแนนซ์เขาบอกไปอีกทีนึงนะครับว่า เขาจะแจ้งเบี้ยไปเท่าไหร่นะครับณวันเซ็นสัญญาแต่วันนี้เนี่ย ผมอยากจะทำโปรเจกต์นี้มากนะครับว่า มันสามารถจะไปได้ไหมนะครับมีลูกค้าสนใจไหมเพราะค่ายอื่นเขาทำออกมาแล้วนะครับผมถูกใจมากผมก็เลยอยากจะทำบ้างนะครับต้องยอมรับเลยว่าเราทำตามเขานะแต่ผมก็อยากจะทำนะครับเพื่อให้ลูกค้านิสสันเนี่ยได้มีรถซิ่งๆเอาไปใช้บ้างนะครับก็นะมีล้อแม็กที่เขาใส่กันจะเป็นตัว TE นะครับเป็น TE 37 ยาง 255/50 นะครับปี 2021 ยางใหม่นะเราไม่เอายางมือ 2 ให้ลูกค้านะครับ ลายสีน็อตเราเลือกได้นะครับเดี๋ยวมีตัว ฝาครอบดุมตรงนี้ให้นะครับแต่วันนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับก็จัดให้แบบนี้เลยนะครับถามว่าเตี้ยไหมไม่เตี้ยนะแหนบอยู่ใต้เพลาแต่ว่าเป็นรถ ยกสูง รถเตี้ยแต่ดูเหมือนรถยกสูงทำคล้ายๆทรงยีราฟแคะนะครับก็ใช้ได้นะไม่เตี้ยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะออกรถนะผมบอกว่าโปรโมชั่น 49,000 นะครับผมแถมชุดเครื่องเสียงชุดเต็มให้เลยแบบเมื่อกี้นะครับ10 นิ้วนะ10 นิ้วของ iLoco นะครับ จัดให้เลยเป็นอีสานเลสซิ่งนะครับผมติดต่อเขาไว้แล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่มีลูกค้าท่านใดที่อยากจะทำเราอยากจะเป็นเจ้าแรกของนิสสันที่อยากจะทำตีตู้ตรงนี้ออกมานะครับพร้อมชุดแต่งแบบนี้เลยนะแต่งเป็นแนวอีสานเลสซิ่งนะครับเดี๋ยวเราจัดให้นะครับส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการอยากได้โปรโมชั่นแบบอื่นนะครับเน้นเอาไปใช้งานเราก็มีให้นะครับไม่ว่าจะเป็นดาว 19,000 นะครับดาว 19,000 ก็ได้ล้อนะครับแล้วก็ จะใส่ล้อ 16 ก็ได้ยางออฟโรดอะไรพวกนี้เราจัดให้ได้หมดนะครับหรืออยากจะได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะครับดอกเบี้ย 0% เราก็มีให้นะครับดาว 25 ผ่อน 48 งวดได้ดอกเบี้ย0เดี๋ยวเราจัดให้นะครับพร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้ด้วยนะผมแถมให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่เพจนิสสันอีซี่สาขาปิ่นเกล้าครับทางเรายินดีให้บริการฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะไปลง YouTube ด้วยฝากด้วยครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นของเราได้ที่ www.nissaneasy.com หรือแอดไลน์มาหาเราได้ที่ @nissaneasy ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ สั่นกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารให้เราด้วยนะครับ